อยากจะพูดถึงเรื่อง ปัญหาที่ผมคิดว่าเป็นความท้าทายที่ประเทศเราเนี่ย ก็เจอกันมาแบบ ตลอดนะครับแล้วก็ยังหาวิธีการแก้ปัญหาแบบเด็ดขาดยังไม่ได้นะฮะ พูดถึงเรื่องขยะ นะครับประเทศไทยเราก็ทราบอยู่แล้วเราเป็นประเทศที่ พึ่งพาอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยเรามีขยะที่เกิดจากภาคเกษตร เยอะมากนะครับตัวเลขล่าสุดนะครับที่ผมได้มาเนี่ยนะฮะเรามีปริมาณขยะต่อปีนะครับที่เกิดจากการเกษตรภาคเกษตรเนี่ย ประมาณ120ล้านตัน ต่อปีนะครับ หลักๆเนี่ย ก็จะเป็น มาจากข้าวเนาะเพราะไทยเนี่ยส่งออกข้าวนะครับและเป็นผู้ผลิตข้าวเบอร์ต้นๆของโลกนะครับก็ ตัวฟางข้าวเนี่ยแหละครับข้าวเนี่ยพอเขาเก็บเกี่ยวแล้วมันก็จะเหลือตอเหลือฟางเหลือซังข้าวอะไรพวกนี้ นะครับก็มีประมาณถึง50ล้านตันต่อปีเลย นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก อ้อยนะครับ นะฮะหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีพวกขยะที่เกิดจากการเก็บเกี่ยวของพวกอ้อยแล้วก็พวกมันสำปะหลัง แล้วก็พวกผลไม้ต่างๆปริมาณขยะ120ล้านตันต่อปี นี่แหละครับคือปัญหา สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันสร้างผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไม่อยากโทษพี่ๆน้องๆเกษตรกรนะผมว่ามันก็เป็น ขนบธรรมเนียมปฏิบัติที่ติดต่อกันมาก็ง่ายที่สุดก็คือเผานะครับ อาจจะมีบ้างที่เอามาทำปุ๋ยบางคนบอกว่าเขาเอามาทำปุ๋ยทำ อย่างอื่นนะครับแต่ว่าที่เราเจอกันเยอะก็คือเผานะครับการเผาเนี่ยมันคือง่ายที่สุดไวที่สุดแล้วก็ฝังกลบซะแล้วก็ปลูกกันใหม่นะก็จะเป็นแบบนี้แต่สิ่งที่มันเกิดตามมาเผาไปเรื่อยๆการเผา ขยะที่เกิดจากการเกษตรนะครับมันก็จะเกิด ก๊าซเรือนกระจก นะครับก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้ก๊าซเรือนกระจกมันก็ทำให้อุณหภูมิโลกเนี่ยสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นปุ๊บมันก็ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับโลกเราร้อนขึ้นน้ำแข็งละลายน้ำก็ท่วมง่ายนะฮะมีผลกระทบทำมาเต็มไปหมดดินเสีย แล้วก็ ระบบแหล่งน้ำอะไรต่างๆก็จะมีปัญหาตามมานะครับ เวลาเรามาดูนะครับว่าด้วยปัญหาแบบนี้ ปัญหาเราแก้ไขยังไงนะครับเท่าที่เห็นในบ้านเรานี่ก็มีหลายทางที่ต้องแก้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอาขยะทางพืชผลทางการเกษตรไปเปลี่ยนให้มันเป็น ไบโอเอเนจีนะครับ เอาไปทำพวกเอทานอลนะฮะพวกไบโอดีเซล หรือว่าไปทำพวกพลังงานหมุนเวียนด้านอื่นๆไปทำปุ๋ยนะครับหรือเอาไปทำพวก Biomaterial นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ วันนี้ที่ผมอยากจะเอามาแชร์เนี่ยประเด็นมันผมเห็นมันมีเคสอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับ เป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดจากขยะจากการเกษตรเช่นกันนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยครับก็คือมีอยู่ว่ามีนักวิจัยท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นสุภาพสตรีนะครับ แกก็สนใจอยู่ในการทำงานอยู่ในแวดวงแฟชั่นนะครับ ก็ตัวงานของเขาเนี่ยนะฮะคาร์เมนนะก็คือเป็นสุภาพสตรีท่านนี้นะครับ แกก็ชอบธุรกิจแฟชั่น มันมีความสวยๆงามๆนะทำนู่นทำนี่สวยๆงามๆเป็นเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแฟชั่น แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปค้นพบว่าในอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยมันก่อให้เกิดมลภาวะมากมาย จริงๆนะธุรกิจฟาสต์แฟชั่นเนี่ยเกิดขยะมากมายนะครับ เอาง่ายๆ ถ้านึกไม่ออกก็คือนึกถึงตัวเราแล้วกันเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ ก่อนที่จะผลิตมันขึ้นมาเนี่ยมันใช้น้ำมหาศาลเลยนะครับ แล้วมีสารเคมีที่มันรั่วไหลลงไปในแหล่งน้ำมหาศาลเช่นกัน แล้วเราเอาดูให้เราไปดูตู้เสื้อผ้าเราในบ้าน เสื้อผ้าที่เราใส่อยู่เนี่ยนับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเสื้อผ้าทั้งหมดที่เรามี มันเป็นเรื่องน่าตกใจนะครับ บางทีเราใช้ไม่ถึง 10% ของเสื้อผ้าที่เรามีด้วยซ้ำเราก็เวสแล้วนะฮะตู้เสื้อผ้าเราเต็มง่ายเพราะเราซื้อในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้จริงๆจังๆก็เยอะ แล้วสุดท้ายยังไงครับ พอเริ่มอยากได้ของใหม่ ก็ไปบริจาคบางทีก็ไปทิ้งบ้าง ขยะในแต่ละปีเนี่ยที่เกิดจากการทิ้งเสื้อผ้าเนี่ยมหาศาลเช่นกันนะครับ ผลิตก็เกิดมลภาวะ ทิ้งก็เป็นมลภาวะอีก ปัญหามันก็เลยถาโถมตามมาเต็มไปหมดนะครับคุณคาร์เมนก็ไปเจอว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เขาเองชอบเครื่องหนัง เป็นคนชอบเรื่องเครื่องหนังอยู่แล้วดีไซน์ผลิตอะไรต่างๆ เขาก็เลยเกิดไอเดียว่าต้องหาทางเลือก ที่จะผลิตเครื่องหนังแต่ไม่ได้มาจากหนังอะไรได้บ้างนะครับ ก็ระหว่างทางที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ระหว่างทางที่มีการเดินทางนะครับ ไปทั่วโลกแล้วก็ไปดูงาน ก็ไปที่ประเทศฟิลิปปินส์เขาก็พบอะไรบางอย่างว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถเอา waste จากการเกษตรมาทำเป็นเครื่องหนังได้เหมือนกันนะ ก็หลีกเลี่ยงไม่ต้องใช้หนังจริง ๆ แต่ใช้ขยะจากการเกษตรนี่แหละ มาทำเป็นหนังทดแทนที่มีประสิทธิภาพ มีคุณสมบัติ มีความสามารถได้เหมือนหนังจริง ๆ เลยนะครับ สิ่งที่เขาเจอก็คือใยสับปะรดครับ สับปะรดเนี่ยในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยประเทศฟิลิปปินส์ถือเป็นประเทศอันดับต้นๆในการส่งออกสับปะรดนะครับด้วยความที่เขาเป็นประเทศที่ปลูกสับปะรดเยอะเนี่ยในแต่ละปีนะครับ ปัญหาของประเทศฟิลิปปินส์ก็คือจะมีใบสับปะรดที่ต้องทิ้งเนี่ยเผาทำลายเนี่ยนะครับจะทิ้งจะเผาทำลายจะทำปุ๋ยเนี่ยก็คือ waste ประมาณ 13 ล้านตันต่อปี รู้ไหมครับจำนวน ใบสับปะรดที่ทิ้ง ที่เป็น waste เนี่ยที่เป็นขยะต่อปีประมาณ54ล้านตัน ทั่วโลก แต่ประเทศฟิลิปปินส์ล่อไป13ล้านตัน เยอะมากเยอะมาก ถ้าปล่อยทิ้งไป มันก็ waste เขาก็เลยเริ่มมีการทดลองครับจากนั้นก็มีการทดลอง ว่าเราจะเอามันเป็นเส้นใย เพื่อจะผลิตเป็นเครื่องหนังได้อย่างไรก็มีการทำนะครับ ทำออกมา โดยกระบวนการทำเนี่ยให้ออกมาเป็นเส้นใยเนี่ยมันก็ใช้แรงงานมนุษย์ใช้เครื่องจักรที่เป็นด้าน mechanic ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับไม่ได้ใช้นวัตกรรมอะไรที่มัน ยุ่งยากหรือไฮเทคนะครับทำออกมา ก็ด้วยความมุ่งมั่นนะครับด้วยความตั้งใจด้วยความพยายามใช้เวลาหลายปีนะครับกว่ามันจะออกมาได้เป็นPinatex เขาใช้ชื่อว่า Pinatex นะครับก็ตัว Pinatex เนี่ยก็คือมีความสามารถ ดีเทียบเท่าหนังทุกประการ แต่ใน stage แรกปัญหาที่เขาเจอคือ มันยังต้องมีการ ใส่สีให้มันมีความสวยงามใช่ไหมครับเพราะหนังมันก็ต้องมีสีใช่ไหมล่ะแต่ Pinatex ที่มันเป็นใยสับปะรดถ้าเกิดว่าเอาแบบทื่อๆมาใช้เลยมันก็ไม่เหมือนหนังอีกก็ต้องมีการใส่สีเข้าไป สีที่ใส่เข้าไปในเวอร์ชันแรกๆเนี่ยก็จะต้องหนีไม่พ้น จำเป็นจะต้องใช้สีที่มี petroleum base นะครับก็คือมี chemical base petroleum base chemical base ซึ่งจริงๆคาร์แมนก็ไม่ชอบ เขาอยากให้มันออกมา ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเลยแต่ว่า ตอนนั้นยังไม่ได้มันก็จำเป็นจะต้องมีเพราะว่า เขาต้องการเอา Product ตัวนี้ Pinatex เนี่ย เอามาทดสอบตลาดก่อนเพราะเขาก็อยากรู้ว่าผู้บริโภค รู้สึกยังไงกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็จำเป็นต้องปล่อยออกมาซึ่งตอนนั้นเนี่ย จากตัวเลขเท่าที่ผมจำได้ก็คือมันก็ยังมีความเป็น toxic ซึ่งมันเกิดจาก chemical แล้วก็จาก petroleum base ที่มันใส่ในสีประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็แกก็มาลองตลาดเฮ้ยตลาดปรากฏว่าตอบรับเว้ยเฮ้ยมันมาเว้ยคนชอบนะครับ ก็เหตุผลที่ก็ต้องเอามาลองก่อนเพราะจะได้รู้ไงว่ามันไปได้หรือเปล่านะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นแค่งานวิจัยที่อยู่บนหิ้งเหมือน บ้านเรางานวิจัยหลายๆตัวนะครับ คือไม่ยอมเอามาทดสอบตลาดกะว่าจะทำให้มัน perfect เลยซึ่งมันไม่มีทางอ่ะมันต้องทำไป test ไปทำไปแก้ไปอยู่แล้ว จนสุดท้ายแกก็หาวิธีการจนได้นะครับจนได้ที่ลดผลกระทบ จากเจ้า Pinatex เนี่ย แล้วก็ลดผลกระทบจากพวก chemical toxic ต่างๆในกระบวนการผลิตในกระบวนการที่ใส่สีลงไปเนี่ย เหลือแค่ 5% เองพูดง่ายๆก็คือผลกระทบมีแค่ 5% เองนี่คือดีแล้วสุดยอดแล้วนะครับก็กลายเป็นว่าเจ้าตัว Pinatex เนี่ยก็ถูก จดลิขสิทธิ์ นะครับเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ที่อยู่ในวงการแฟชั่นเนี่ย เป็นหลายร้อยหลายพันแบรนด์นะครับที่สนับสนุน Pinatex ใช้เทคโนโลยีของ Pinatex นะครับในการ เอาไปใช้ผลิต แทนเป็นเครื่องหนัง นะครับเรื่องนี้สอนอะไรกับเราบ้างนะครับ ผมอยากให้เราดูดีๆเนาะปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีทุกประเทศนะครับมันมีทุกที่ แต่มุมมองของ คนที่มอง วิธีการแก้ปัญหา มันหลายมุมมองมันหลายแบบอย่างกรณีของ คาร์เมน เขาเป็น คนที่มอง ซับซ้อนมองภาพรวมเป็นมองจุดเชื่อมโยงได้ดี มีความมุ่งมั่นนะครับถ้าไปถามว่า จะทำมาแทนเครื่องหนังเนี่ยบางคนอาจจะว่าเขาบ้านะครับแต่เขาบอกเลยนะฮะในบทสัมภาษณ์ว่า เขาเชื่อว่ามันเป็นไปได้เขาถึงทำ แล้วเขายังไม่ย่อท้อที่จะทดสอบตลาด เพราะเขาบอกว่า มันดีจริงถ้ามันเทียบเท่าจริงมันต้องไปต่อได้เขาเชื่อว่ามันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยจริงๆเขาตั้งใจให้เป็นศูนย์เลยนะแล้วก็ทำได้จริงๆนะครับความมุ่งมั่นมานะครับแล้วทำไมถึงต้องจดทะเบียนจดเป็นสิทธิบัตร จด patent เหตุผลก็เพราะว่าเขามองอย่างนี้ว่าถ้าเขาต้องทำอันนี้ผมตีความนะ ถ้าเป็นสิทธิบัตรหรือเป็นลิขสิทธิ์หรือจดเป็น patent เนี่ย ใครๆก็เอาไปใช้ได้ ง่ายแล้วเขาก็จะได้ส่วนแบ่ง จากการที่ บริษัทหรือแบรนด์ต่างๆเอาไปใช้ มันก็จะสเกลได้ไปทั่วโลกใช่ไหมครับแต่ลองมองมุมกลับนะบางคนนะในบ้านเรามีหลายคนเลยนะคิดอะไรดีๆเนี่ยก็จะทำเองให้ได้ทั้งหมดอ่ะ มันก็เลยไม่โตไงเพราะว่าเราคิดแบบ จะเอาคนเดียวหมด เราอาจจะเชี่ยวชาญแค่เป็นนักวิจัย แต่ว่าเราอาจจะไม่เชี่ยวชาญในการทำการตลาด หรือการออกแบบอย่างแฟชั่นอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่เก่งแต่เราพยายามจะทำทั้งหมดมันก็เลยไปไม่รอดผมถึงชอบเคสนี้มากเลย Pinatex เจ้าของที่เป็นเจ้าของ license ฉลาดมากนะครับแล้วมันเป็นการสร้างงานให้เกษตรกรที่ฟิลิปปินส์ ด้วยก็คือ เดิมทีตัดสับปะรดโบกสับปะรดขายได้แต่ลูกใช่ไหมวันนี้ใบอ่ะ เอามาเป็นเส้นใยให้ Pinatex ได้ กลายเป็นว่างาน Pinatex เนี่ย สามารถทำให้เกษตรกรที่ฟิลิปปินส์ที่ปลูกสับปะรดมีรายได้เพิ่มขึ้นได้ด้วย นะครับแล้วก็ สินค้าที่เป็นสินค้าที่มาจากใยสับปะรดเนี่ยหรือเจ้า Pinatex เนี่ยออกไปเป็นสินค้าแทนเครื่องหนังได้มากมายเลยและยิ่งเฉพาะตอนนี้เนี่ย หลายๆแฟชั่นแบรนด์นะครับพยายามจะสนับสนุน เรื่องของความยั่งยืน สนับสนุนเรื่องของการลดผลกระทบต่อ สัตว์ต่อสิ่งแวดล้อมก็จะต้องหนีจากการใช้หนังจริงๆจากสัตว์นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขาก็จะแอนตี้ใช่ไหมครับใช้หนังแล้วมันเป็นแบบนี้ จะไม่สนับสนุนแบรนด์คุณเงี้ยมันก็ต้องมีหนังทดแทนมา นี่เลยเป็นที่มาที่อยากจะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังว่า จริงๆแล้วบ้านเรามีโอกาสเยอะมากนะครับ เพียงแต่ผมมองว่าด้วยแนวคิดด้วยหลักคิดเนี่ยอาจจะยังไม่เคลียร์ไม่ได้มองภาพรวมแบบกรณีของ Pinatex นะครับ ผมก็หวังว่า ในฐานะที่เราก็มี waste ที่เกิดจากการเกษตรค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนี่ย มันก็คงจะมีโอกาสให้กับพี่ๆน้องๆชาวไทยอีกเยอะนะครับ ลองเปิดหูเปิดตานะครับ เอาพืชผลทางการเกษตรเนี่ย มาปรับเปลี่ยน สร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็จดเป็นสิทธิบัตร จดเป็นลิขสิทธิ์ จดเป็น patent แบบชาเมนแบบ Pinatex นะครับ เราจะได้สเกลได้ ร่ำรวยได้ แล้วก็เติบโตได้ เกษตรกร ก็จะได้ลืมตาอ้าปากได้เช่นกันนะครับ ผมว่านี่คือสิ่งที่มันเห็นเป็นรูปธรรมแบบมาที่มันเกิดจากการมองแบบ holistic view และเชื่อมโยงผลกระทบ ซึ่งยิงนกนัดเดียวเนี่ยได้ทั้งหมดหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ